สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายเบื้องหน้าสดและหน้าใสค่ะมาแต่งหน้ากันค่ะ เมื่อกี้สวดมนต์เรียบร้อยแต่ต้องไปตัดต่ออีกนะคะ แล้วก็จะเอาลงนะคะ วันนี้จะตัดต่อแบบ จะทำหน้าตัดตัดต่อคงไม่ตัดต่อเพราะอัดคลิป คือแบบ อัดคลิปตรงๆ คือเอาลงเลยจ้ะพี่น้อง หน้าสดใสกิ้ง เดี๋ยวหานี่ค่ะ วันนี้พี่จะมาทำคอนเทนต์ในการนะคะ จริงๆอ่ะเอาหมดทุกให้ความรู้หมดเลยนะ ถ้าหากว่าวันนี้เราอยากจะประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องตัดทิ้งไปเลยค่ะนะ สิ่งนี้นะคะ อ่ะ มันขัดขวางความสำเร็จของเราค่ะ นะ หนึ่ง อะไร การที่เราบ่นค่ะ นะ ถ้าวันนี้เราบ่นค่ะ นะ ไม่ว่าเราจะบ่นเรื่องอะไรก็ช่างนะคะ ทุกคนมาแต่งหน้ากัน บ่นตัวเอง บ่นแฟน บ่นลูก บ่นคนอื่นนะคะ หรือแม้กระทั่งนินทาอิจฉาคนอื่นค่ะ ไม่ทำให้เราประสบความสำเร็จเลยค่ะ นะ ถ้าวันนี้ชีวิตเราอ่ะถึงทางตันนะ เราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใช่ไหม สิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องทำค่ะ เราไม่แคร์ใครแล้ว อยากทำอะไรก็ทำ ทำในทางที่มันถูกต้อง แล้วก็ที่มันดีค่ะ ต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่นค่ะ ละความโกรธ ความโลภ ความหลงให้ได้ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ กฎ กฎแรงดึงดูด กฎจักรวาล หรือกฎของพระเจ้าคล้ายๆกันนะ พี่อาจจะ ไม่เก่งถึงกฎแรงดึงดูด แต่พี่นะ เอาคำสอนพระเจ้าแล้วกันเนาะ ให้เราละความโกรธ ความโลภ ความหลง ความอยากให้ได้นะ ให้เราปล่อยวาง ให้เรามีความสุข สมองของเราเนี่ย คิดวันวันหนึ่งนะคะ ครูบาอาจารย์ได้สอนเลยค่ะ จริงๆมันเหมือนที่ครูอาจารย์สอนค่ะ สมองของเราคิดไล่เป็นหมื่นเรื่อง วันนี้เพื่อนๆจะเอาสมองไปคิดในทางที่ไม่ดีนะ ก็ชีวิตก็จะไม่ดีค่ะ แต่เอาสมองไปเรียนรู้นะ เอาสมองของเราไปนั่งฟัง เอาหูเรา เอาตาเราไปนั่งดูครูทำ เขาสอนเรานะ เราก็จะได้ความรู้ ความรู้นั้นจะทำให้ทุกคนที่มาติดตามเราในช่อง YouTube เนี่ย มีรายได้มากขึ้น ตัวเราจิตวิญญาณเราเนี่ย ถ้าเอาเหมือนเขาเรียกว่าเอาทำดีอ่ะ เอาตัวเราออกมาทำความดีอย่างเงี้ย จะทำให้เพื่อนๆอ่ะมีรายได้มากขึ้น จากการทำช่อง YouTube จะมี Passive Income ถ้าเราไม่ออกมาเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจใช่ไหม เราก็ออกมาทำคลิปขายทำกับข้าวก็ได้ ทอดไข่เก่งใช่ไหม หรือแม้กระทั่งทำกับข้าวเก่ง ก็ออกมาทำคลิปทำกับข้าวก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ หรืออย่างเราเนี่ยเรามาสายกฎแรงดูดกฎจักรวาล เราเรียนรู้เรื่องนี้แล้วก็เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนาะ เราก็ต้องเรียนรู้กับครูบาอาจารย์ เพราะว่าเราอยากได้ผลลัพธ์เหมือนครูอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเรียนรู้ อ่ะ เราติดตรงไหน อ่ะ เราพูดไม่เพราะเหรอ เราพูดไม่ดีเหรอ เราก็จะหยุดพูดอย่างเงี้ยค่ะ เราชมคนไม่เป็นเหรอ เราก็จะไปฝึกการชมคนอื่นมาทีเนี้ยค่ะ อ่ะ แต่สิ่งสำคัญเลยในการเลือกคบเพื่อนค่ะนะ มา มาถึงจุดเลือกคบเพื่อนหนึ่งค่ะ กฎของแรงดึงดูดกฎจักรวาลชอบให้เรามีความสุข หรือการอธิษฐานจิตการโปรแกรมจิตใช่หมด อ่ะ นะคะ หรือคำสอนของพระพุทธเจ้าคาถาเงินล้านต่างๆ ใช่กฎแรงดึงดูดเหมือนกัน เหมือนหมดเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในกฎของจักรวาลหมดค่ะ อ่ะ ที่พี่พาสวดนะคะ คลิปก่อนหน้านี้เนาะ เออใครที่มาสายกฎแรงดูดกฎจักรวาลก็จะรู้เลยว่าเขาจะไม่นินทา อ่ะ เขาจะไม่บ่น เขาจะไม่โกรธ ถ้างั้นเขาไม่ประสบความสำเร็จ เขาจะไม่จำอดีตแล้ว เขาจะอยู่กับปัจจุบันอนาคตเพื่ออนาคต คนที่เขามาขายของออนไลน์เนี่ย เขาจะขยัน ขยันในที่นี้มันไม่ได้เหนื่อยนะ เออ สั่งจักรวาลไปเลยว่าหนูอ่ะอยากทำงานสบาย อยู่บ้าน หนูอยากทำคลิปลง YouTube ให้ประสบความสำเร็จ หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์ แล้วมีคนติดตามหนึ่งล้านคน หนูจะขยันตั้งใจทำ หนูอยากมีอิสรภาพทางด้านการเงิน หนูอยากมี Passive Income จากการทำช่อง YouTube หนูอยากเป็นนายตัวเอง จากการทำช่อง YouTube หนูอยากเป็นเจ้านายตัวเองในการทำธุรกิจออนไลน์ โดยเฉพาะขายสบู่ล้างหน้า ขายสกินแคร์ ให้ประสบความสำเร็จ หนูอยากได้อะไร หนูก็บอกจักรวาลของคุณนะ ขอให้ส่งคนมาเห็นคลิปของหนูที่หนูทำทุกวันทุกวันด้วยเถอะ แล้วจักรวาลก็จะส่งคนมา มาให้เห็นคลิป อ่ะ ช่อง YouTube สั่งจิตใต้สำนึกว่าเราทำ YouTube นะ ให้มีคนติดตามหนึ่งล้านคนนะ แล้วเราก็ตั้งใจทำ จนกว่าเราจะได้หนึ่งล้านคน หรือว่าตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งพันจนถึงหนึ่งหมื่น อ่ะ หนึ่งหมื่นคน ก็มีรายได้แล้วนะคะ โดยที่เราไม่ต้องออกไปข้างนอกแล้ว แล้วเราก็จะมี Passive Income จากการทำช่อง YouTube แล้วอย่างเงี้ยค่ะ การคบเพื่อนค่ะ การคบเพื่อน ใครที่ไม่ทำให้เราประสบความสำเร็จอะ เลิกคบค่ะ นะคะ คนสำเร็จทุกคนสอนพี่แบบนี้อะ ใครที่ทำให้เราปวดหัว ใครที่ทำให้เราไม่สบายใจ ใครที่พูดไม่ดีกับเรานะคะ ใครที่อิจฉาเราพูดใส่เราไม่ดี ไม่คบค่ะ เลิกคบเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้างั้นจิตคุณจะตกค่ะ นะ เขาเรียกว่าพญามารนะคะ ในความเป็นจริงตามหลักของพระศรีวลีเนี่ยนะ หรือพระอุปคุตเนี่ยนะ มีพระมหาสัตว์ อยู่เมืองเมืองหนึ่ง นะ ท่านบอกว่าเชิญพระอุปคุตให้ขึ้นมาช่วยงานหน่อย เราต้องทำพิธีนี้ใหญ่แบบกลัวคนมาขัดขวางพิธีอันใหญ่ของท่านเนาะ พี่ก็ไปฟังนะคะ ไปฟังประวัติของพระศรีวลีมานะ พี่ไม่ได้ความมีจิตที่แบบว่าอยากจะพูดนะ ท่านทำให้เราต้องต้องแบ่งปันทุกคนนะเนาะ เพราะว่าเราไปเรียนมา เนาะ แล้วทีนี้ จริงๆพระอุปคุตจะไม่ขึ้นมาด้วยซ้ำ เพราะท่านนั่งสมาธิอยู่นะ ท่านอยู่ใต้น้ำนะ อืม ท่านเป็นเทวดาอยู่ชั้นใต้น้ำนะคะ เขาเรียกว่าเทวดาสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดินเนาะ ท่านคุมทางนรกทางนี้อยู่ อ่ะ นะ แล้วก็ก็เชิญท่านขึ้นมา อืม แล้วมาจับพญามาร มารก็หมายถึงตัวตัวคนที่เป็นมหากษัตริย์นั่นแหละ ก็คือกลัว กลัวโกรธ กลัวโมโหอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งมารภายนอกต่างๆนะ ก็จับพญามาร แล้วพระอุปคุตก็ไปคุยกับพญามารว่า ท่านเนี่ยนะ ท่านเนี่ยจะเป็นพระพุทธเจ้าไหมเนี่ย ท่านเป็นพระท่านเป็นมารจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่ะ พระศรีวลีก็ถามนะ พระศรีวลีก็ถามพญามารว่าท่านเป็นพญามารจริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกมั้งนะ ท่านก็เป็นคนดีได้นะ อะไรเงี้ยนะ แล้ว พญามารก็เลยบอกว่า ใช่ ร่างจริงๆของเราน่ะ เป็นพระพุทธเจ้านะ องค์ที่เท่าไหร่นะ อืม ท่านก็บอกไปเนาะ ก็เลยแปลงร่างค่ะ ก็เลยแปลงร่างให้พระอุปคุตดู ว่าเนี่ยเราก็เป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละ อ่ะ นะ เราก็เป็นพระพุทธเจ้าได้นะ เห็นไหม นิทานเรื่องนี้เขาเขามีเรื่องเงื่อนนำนะว่า พระพุทธพระอุปคุตเนี่ยไปถามพญามารว่านะ ท่านจะเป็นพญามารไปตลอดชีวิตเลยหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเราอ่ะก็ไม่ได้เป็นพญามารหรอก อ่ะ เราก็เป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละ เขาก็เลยแปลงร่างให้ดู ถ้าถ้าเราแปลงร่างให้ท่านดูแล้วท่านอย่าหัวเราะเรานะ ว่าเนี่ยอย่าไปบอกใครนะว่าเราก็เป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะ อะไรเงี้ยนะคะ แล้วท่านก็แปลงร่าง พญามารก็แปลงร่างเป็นพระพุทธเจ้า เห็นไหมนะ ต่อมาหลังจากนั้นนะคะ คือพิธีก็สำเร็จนะนะ ด้วยความที่พระอุปคุตอะมาจับพญามารไว้ให้ แล้วก็มาช่วยให้พญามารอะเป็นพระพุทธเจ้าเนาะทุกคน แล้วที่สำคัญค่ะ ตอนที่พี่เริ่มขอพรน่ะนะ องค์พ่อพระศิวลีวันนั้นค่ะมันเกิดแบบอารมณ์ของพี่แบบ มันเหมือนท่านทำท่านทำให้เรารู้ว่า เนี่ย การตกนรกมันเป็นแบบนี้นะ เราโกรธเราโมโหจนเราคุมตัวเองไม่อยู่เลยทุกคน แล้วก็คือเราไปฟังประวัติท่านมาแหละนะคะ แล้วเราก็อัญเชิญสวดมนต์ขอพรท่านใช่ไหม พระศรีวลีเนี่ยท่านเป็น คือเป็นเรื่องของมหาลาภ ฉันชอบทำบุญมากๆนะ ทำอยู่ในท้องแม่ประมาณเจ็ดปีมั้ง <laughs> ทำที่จำไม่ได้นะจำได้ที่ไปเรียนรู้มาเจ็ดปีค่ะ แล้วไม่ออกมาสักที จนแม่มาเจอพระพุทธเจ้า ก็ไปขอพรพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าเจ้าขา ตอนนี้ลูกทุกข์ทรมานเหลือเกิน ทำอย่างไรให้เด็กน้อยที่อยู่ในท้องมารดาเจ็ดปีแล้วเนี่ยยังไม่ออกเลย ช่วยให้ลูกพ้นทุกข์ด้วยเถิดนะ แล้วทีนี้ก็ไปขอพรพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็บอกว่าขอให้นะโยมมีความสุขพ้นทุกข์นะ ขอให้คลอดลูกง่ายๆนะ อ่ะ ก็คลอดลูกง่าย ก็เลยตั้งชื่อลูกว่าพระศรีวลี ตั้งแต่พบก่อน พบก่อนหน้านี้พระศรีวลีก็เป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานมากๆเลย จนมาเกิดบนท้องแม่ก็ยังออกมาจนเป็นหนุ่มก็ชอบทำบุญ ชอบทำบุญทำทาน จนเลื่องลือไปแบบ อยู่ในหมู่บ้านนั้นนะคะ ผลสุดท้ายก็อดไม่ไหว ด้วยความที่ชอบทำบุญทำทานก็ขอ ขอแม่ ขอแม่ไปบวชค่ะนะทุกคน เออ พี่ชอบรักสวยรักงามนะคะ แต่พี่ก็จะมาเล่าที่พี่ไปเรียนรู้มาให้ทุกคนฟัง ก็ ก็ขอไปบวชนะ ไปบวชก็มีบารมีนะ ในเรื่อง คือใครเหมือนขอพรอะไรเงี้ย เวลาท่านสวดมนต์ให้อย่างเงี้ย ก็ทำให้ค้าขายดีอะ เหมือนพี่น่ะ ไปค้าขายมีหลวงตาท่านหนึ่ง ท่านให้เบี้ยแก้พี่มา เวลาเราใส่บาตรทำบุญกับท่านบ่อยๆ ท่านจะบอกเราเลย แล้วเราปรึกษาท่านอย่างเงี้ย ท่านบอกว่า ไอเนี้ยแบบนี้ไม่ดีนะลูก มันเป็นบาป อย่าทำ เราก็ไม่ทำ อ่ะ แล้วทีนี้เรารู้สึกว่าทำไมเราค้าขายดีจังเลย เวลาเราทำใส่บุญใส่ทำบุญกับพระที่เดินผ่านไปผ่านมา เราก็เลยมีจิตว่าเราจะไม่ขี้เหนียวเลย เรา พระที่ท่านเดินผ่านไปมา เราจะไม่คิดหน้าคิดหลังเลย เราจะเอาของทำบุญใส่บาตรอยู่ตลอด แล้วยิ่งทำยิ่งได้อะ ทุกคนเข้าใจไหมทุกคน ยิ่งทำยิ่งทำให้เราขายหมดอะ ทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ นะ คนเป็นพ่อค้าแม่ค้าสิ่งหนึ่งเลยนะ พี่อยากจะคือเข้าใจอะ คนเป็นพ่อค้าแม่ค้าส่วนมากเขาจะอยากขายดีขายหมดอะ เออ เขาอยากขายดีขายหมดนะ แต่จริงๆแล้วทุกคนก็ต้องกล้าทำบุญด้วยนะ <laughs> เออ นะ เราต้องทำบุญด้วยนะเว้ย เราจะมารอให้คนมาช่วยเราโดยที่เราไม่ทำบุญเลยอะนะ อืม เราต้องทำบุญน่ะ อย่างน้อยก็ใส่บาตรบ้างเถอะเอาของที่มีอ่ะนะเอาของที่มีที่เราค้าขายแหละใส่บาตรทำบุญอ่ะทุกวันทุกวันจิตใจก็จะบริสุทธิ์ มันก็จะทำให้เพื่อนๆมีความสุข ทางใจและทางสมองทางอารมณ์มันก็จะทำให้เพื่อนๆดึงดูดผู้คนเข้าร้าน ให้ขายดีขายหมด ขายดีในขายหมดในที่นี้เออวันนี้ นะ ได้กำไร หมื่นหนึ่งได้กำไรหมื่นหนึ่งต่อวันอ่ะหรือบางคนได้สี่ห้าร้อย ได้พันหนึ่ง ก็คือมันมีพอที่จะเหลือกินเหลือเก็บเลี้ยงดูครอบครัว ก็ควรจะเพียงพอแล้วนะคะทุกคนเคยเป็นไหมอุ้ยได้เท่านี้ก็ไม่อยากไม่พอใจก็ไม่มีความสุข ก็ทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม เคยเป็นไหมเคยเป็นมาก่อนค่ะอ่านะคะทุกคน เราเป็นมนุษย์ เออบางคนเราเคยไปเจอคอนเทนต์ครูท่านหนึ่งท่านสอนมีคนมามาติมาติ คนอื่นอย่างนี้ล่ะว่าเฮ้ยมาสายธรรมะต้องสวยด้วยสวยได้ด้วยเหรอครูง้อก็สอนว่าเอ้าเขาจะสวยมันเรื่องของเขาจะไปห้ามเขาได้ไงเขาอยากสวยเออ ไม่เกี่ยวกันนะเพื่อนๆเรื่องของความสวยเนี่ยนะแล้วเราจะมาอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยนะก็ได้นะเออนะคะ วันนี้เราจะแบบว่าอยู่ในศีลในธรรมแล้วเราไม่ดูแลตัวเองก็ไม่ได้นะในความเป็นจริงเนี่ยเราต้องดูแลค่ะเราต้องรักตัวเอง เราต้องเรียนรู้เราต้องลงมือทำเราอยากมีเหมือนคนอื่นเขา เราก็ต้องใฝ่รู้ใฝ่กระทำมากกว่าคนอื่นค่ะ ลองคิดเล่นว่าคนที่เขารวยอ่ะ เขาทำมามากเท่าไหร่เขาถึงรวยได้เออเขาคงไม่ได้นอนอยู่เล่นๆแล้วเขารวยอย่างเงี้ย เขาก็คงไม่ได้ขี้เกียจแล้วเขารวยเนาะเอออย่างเงี้ยต้องต้องมองด้วยเหมือนพี่นิดเคยขายหมู เราเคยขายหมูกับน้าเราที่รวยเนี่ยโอ้เราอยู่กับท่านมาเจ็ดเจ็ดประมาณเจ็ดเดือนเราเราต้องตื่นแต่เช้าตื่นสายก็ตื่นสายด้วยกัน อ่ะอย่างเงี้ยค่ะแต่ขายหมูไม่ได้ตื่นเช้านะเพื่อนๆมันมันตื่นสายนะตื่นสายได้อืม แต่นอนดึกแต่นอนดึกนะคะทุกคนอืม แต่ก็คือก็รวยอ่ะนะทุกคน เห็นไหมแต่ละอาชีพตื่นไม่เหมือนกัน เหมือนขายของออนไลน์ก็เหมือนกันเวลาไม่เท่ากันแต่ทำไมสามารถหาเงินได้ เพื่อนๆเคยเป็นไหม อืม เราแบ่งเวลาทำการขายของออนไลน์เวลาไม่เท่ากันสมมติว่าเพื่อนๆอ่ะทำงานตอนเช้า เพื่อนๆเอาเวลาที่เหลือชั่วโมงนึงที่เบรกเนี่ยมาทำคลิปสามคลิปลง YouTube ทุกวันทุกวัน เพื่อนๆก็จะมีคนติดตามมากขึ้นวันหนึ่งเพื่อนๆอาจจะมีคนติดตาม หนึ่งหมื่น คน หนึ่งหมื่น คนก็หาเงินได้เป็น หมื่นกว่าบาทแล้วนะอ่ะพี่ที่ไปติดตามน้องคนนึงที่เขาเคยเขาทำ YouTube อยู่เขาทำได้ หนึ่งหมื่น ซับอะ มีรายได้หมื่นกว่าบาทเลยนะ จากการทำช่อง YouTube เนี่ย จากโฆษณาที่ YouTube ให้เนี่ย อุ้ยมันมันฟรีทุกคนยุคสมัยนี้อ่ะถ้าคุณมองหาช่องทางหาเงินอ่ะมันมันง่ายนะ แต่กว่ามันจะไปได้เนี่ย เราต้องใช้ความพยายามนะ ใช้การลงมือทำมากกว่าคนอื่นอ่ะทำคอนเทนต์ต่างๆ ช่วยเหลือผู้คนอย่างเงี้ยค่ะเออเวลาเจออะไรใครมามีบททดสอบอะไร เราก็เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ เราลองสังเกตตัวเองครูบาอาจารย์ที่สอนเสมอว่าเฮ้ยเราไม่สนใจอะไรมากเยอะแยะ ที่เราผ่านมาเราก็ทำเป็นหูไปนาตาไปไล่ไม่ได้สนใจอะไรสิ่งที่คนพูดอ่ะลองนึกถึงว่าเราเป็นเด็กแล้วกันนะคะอืมตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ย พ่อแม่ด่าว่าเราจะตายนะเราก็ไม่สนใจเราก็หัวเราะแล้วก็ไปเล่นของเราไป แล้วก็ลืมไปอย่างเงี้ยคือพี่นิดไม่เอาเลยนะพี่ไม่ตินะพี่กลัวบาปมากๆเลย ติในเรื่องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือพระท่านใส่ผ้าเหลืองอยู่ก็ช่างพี่ไม่เอาเลยค่ะ <laughs> นะเออนะนิดนะคะ แม่ๆทุกคนนะอาจจะเป็นเกิดมาก่อนกันก็จริงแต่ว่าเราเนี่ยจะถือในเรื่องนี้เลย เราเคยไปฟังพระอาจารย์ท่านสอนว่า เคยไหมโยมนะเคยเคยติพระไหมเคยติพระเคยด่าว่าใครในเรื่องของพระพุทธศาสนาไหมมันก็เป็นเวรเป็นกรรมอย่างหนึ่งถ้าเราเลิกได้เราก็ได้บุญนะเพื่อนๆหรือบางทีอ่ะติเข้าไปหมดทุกอย่าง วันนี้เพื่อนๆไม่มีใครดีไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะตั้งแต่ที่แรกหรอก ทุกคนต้องเรียนรู้ทุกคนต้องพัฒนาพี่ก็ต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ทุกวันอ่ะพี่ก็เลยว่าเออมึงมึงอยากโกรธมึงโกรธไปมึงโมโหมึงโหไปอ่ะเอาให้สะใจไปเลยนิดนะตอนนั้นนะตอนที่พี่เริ่มบูชาแล้วท่านแบบใส่พระศรีวลีมาแล้วเราคุมตัวเองไม่ได้แล้วเราโกรธอ่ะอ่ะแล้วโกรธให้มันพอโมโหให้มันพอมึงบ่นให้มันพอแล้วมึงจะได้หยุด <laughs> บอกตัวเองนะคะทุกเพื่อนๆแล้วก็จะไม่เลิกแล้วจะไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย การที่เราบ่นอะนะ มันไม่ทำให้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ถ้าสมมุติว่าเราไปทำงานประจำอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นพี่นี่ก็เคยทำงานด้านการบริการมาก่อนเนาะ ต้องใช้สมองใช้สติมากๆเลยนะ เราต้องอยู่กับลูกค้าเยอะอะ เออ คนที่ทำงานด้านการบริการเขาก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะ กว่าจะเข้ากับลูกค้าได้ เออ เจอลูกค้าดีก็ดีไป เจอลูกค้างี่เง่าก็ โอ้ย โดนด่านะคะ บางทีอะ เนี่ย เพื่อนๆมาขายของออนไลน์นะ ออนไลน์ก็เหมือนกัน แต่ละถ้าเราอธิษฐานจิตค่ะ ขอให้เจอแต่ลูกค้าที่ดีๆ น่ารักนะคะ อธิษฐานแบบนี้คุณจะได้เจอ ใครที่ไม่ดีไม่น่ารักไม่ต้องส่งมา ไม่เอา บอกองค์พ่อไปเลยนะ หรือใครที่มาซื้อแล้วไม่ขายก็ไม่ต้องเอามาแล้ว เอาเฉพาะคนที่ใจใหญ่ คนที่มาใช้แล้วก็มาลงทุนกับลูกเนี่ย คนละสี่แสนห้าเนี่ย ขอให้ส่งคนแบบนี้ละมานะ หรือใครที่จะเปิดบินเท่าไหร่ก็ขอให้ส่งมาให้เจอลูกอ่ะเอาเฉพาะคนอยากทำ ใครไม่อยากทำไม่ต้องมาให้มาติดตามลูกเลยนะ หรือใครที่เกลียดลูกแล้วก็ให้เขาไปไกลๆเลยนะ <laughs> นี่ก็บอกจักรวาลแบบนี้ล่ะ เออ ใครที่เขาไม่รักลูกไม่ต้องมาให้เจอคลิปลูกเลยนะ แม้ แม้แต่หน้าอย่าให้ได้เจอนะคะ <laughs> นะ อธิษฐานไปเลยทุกคน เออ นะ พี่ก็ขอจบคลิปนี้นะคะ ก่อนนะคะทุกคน วันนี้เราจะประสบความสำเร็จได้นะคะ โอ้ สามสิบ วินาทีแล้วทุกคนนะ อืม มาสรุปกันค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ อยากจะลดความโกรธความโลภความหลงได้นะคะ โกรธให้มันเต็มที่ บ่นให้มันเต็มที่ไปเลยค่ะ แล้วก็หยุดค่ะ แล้วก็ขอโทษตัวเองค่ะ ขอบคุณบอกรักตัวเอง ขอบคุณนะที่ยังมีลมหายใจอยู่ ขอบคุณมือทั้งสองข้างที่ช่วยจับอะไรก็ได้แต่เงินได้แต่ทอง ต่อไปนี้ขอให้ฉันมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเถอะนะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่รวยๆ ขายอะไรก็รวยแล้วเถอะนะ ถ้าหากว่าลูกรอดลูกจะช่วยเหลือผู้คน อธิษฐานอย่างนี้แล้วก็ลงมือทำค่ะนะ ไม่ใช่อธิษฐานแล้วไม่ลงมือทำบ่ได้หรือจ้ะนะ อย่างเราก็ทำสร้างตัวตนอยู่ทุกวันเนี่ยนะ ถ้าหากว่าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะขายของแล้วนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องของสิวเกิดง่ายนะคะ สิวต่างๆนะคะ หรือว่าผิวหมองคล้ำ มีริ้วรอย ผิวไม่เรียบนะคะ ผิวหน้ามันค่ะ วันนี้เพื่อนๆมีปัญหาเหล่านี้ เพื่อนๆลองเปิดใจค่ะ มาใช้สบู่ล้างหน้าตัวนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ชื่อว่าสบู่ทับทิมหน้าใสค่ะ นะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นมีปัญหาเหล่านี้ คุณเอาไปใช้ ใช้ดี เห็นผล แล้วก็มาขายด้วยกันค่ะ เปิดจองสบู่ล้างหน้าคนละหนึ่งก้อน หนึ่งก้อนในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท สบู่ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวค่ะ จะทำให้สิวต่างๆหายเกลี้ยงค่ะ แล้วไม่พอค่ะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว รูขุมขนกระชับค่ะ ผิวเพื่อนๆจะกลับมาเรียบเนียนกระจ่างใส นะถ้าหากว่าวันนี้เพื่อนๆพี่ๆกำลังมองหาช่องทางหาเงินอยู่ อยากมีรายได้มากขึ้นตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะคะ มาตั้งเป้าแล้วก็ลุยไปด้วยกันค่ะนะคะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องเรียนรู้ก่อนค่ะ พี่ก็จะแบ่งปันอยู่ทุกวันค่ะ แล้วก็ลงมือทำค่ะนะแล้วก็ตั้งเป้าหมายค่ะ เราต้องมีเป้าหมายด้วยการเปลี่ยนความคิดก่อนค่ะ ว่าเราสามารถหาเงินหมื่นได้นะ เพิ่มมาอีกเงินหมื่นได้นะ เงินแสนหรือเงินล้าน แล้วแต่เพื่อนๆอยากได้เท่าไหร่แล้วเขียนโปรแกรมจิตเขาเรียกว่าเปลี่ยนความคิด ถ้าเราไม่เปลี่ยนความคิดค่ะ เราก็จะมีแต่พยายามว่าเฮ้ย เราจะหาหนี้เพิ่มอีกเพิ่มอีก หรือเราจะเอาเงินที่ไหนใช้หนี้นะคะ เพื่อนๆต้องเปลี่ยนความคิดก่อนค่ะ ถ้าวันนี้เราไม่เปลี่ยนความคิดชีวิตเราจะไม่มีทางดีขึ้นนะเราต้องเปลี่ยนความคิดก่อน แล้วเรามาลงมือทำทีเนี้ย เพื่อนๆก็จะมีรายได้มากขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ ก็ช่างที่อยากทำจริงๆนะ ใครไม่อยากทำนะ ไม่ต้องมาติดตามพี่นิดนะ ใครที่อยากทำค่อยมาติดตาม อืม ค่อยมาติดตามกัน เพราะเราอธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจอกัลยาณมิตรนะคะ ที่มาร่วมสร้างแบรนด์ไปด้วยกันค่ะ ที่มาใช้สบู่ล้างหน้า ขอให้ลูกรอด ขอให้ลูกรวยจากการขายสบู่ล้างหน้าตัวนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่อยากทำ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อายุเท่าไหร่ ทำงานอะไร นิสัยยังไง แต่ถ้าคุณอยากมีความสุขที่แท้จริง อยากมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกัน มาสร้างแบรนด์ไปด้วยกันค่ะนะคะ ส่วนนิสัยเราปรับได้ค่ะ นิสัยเราเปลี่ยนแปลงได้ คำพูดคำจา การกระทำของเราเปลี่ยนได้ทุกวันทุกวันค่ะ นะ พี่เชื่อว่าทุกคนดีขึ้นได้ค่ะ ส่วนใครพร้อมที่จะมีความสุขอย่างแท้จริงนะคะ ใครพร้อมที่จะถือศีลห้าไปด้วยกันนะคะ ก็มาค่ะ เพราะว่าถ้าเรา จะขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศต้องถือศีลห้าค่ะ มีสัจจะนะ หรือท่านถึงจะช่วยเราค่ะ นะคะทุกคน นี่เลยค่ะนะ หนึ่งก้อนจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แปดสิบ กรัมค่ะ บอกเลยว่าใช้ดีจริงๆ เอาหน้าแม่ค้ารับประกันไปเลยค่ะนะคะ อ่ะ เราไม่พอนะ เราจะให้คุณเป็น ซี อี โอ ร่วมกัน เป็น dealer ค่ะนะ รับแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้นค่ะ ที่ติดตัวกันนะ ไม่ทิ้งไม่เทกันอยู่ด้วยกันนานๆนะคะ ไม่ ไม่รับคนที่มาแป๊บๆค่ะ เอาคนที่ทำจริงค่ะนะ เอาคนที่เรียนรู้ลงมือทำได้ค่ะ เราเรียนรู้ลงมือทำได้คุณขายได้สบู่ล้างหน้ามันขายง่ายมากนะ สนใจก็ทักมาที่นะ Facebook นะคะ นิตยากรสุวา แอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หก สอง วันนี้เมื่อเจอโอกาสแล้วนะ เจอโอกาสนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำเลยนะ หรือไปหาทางหาเงินมา แล้วก็ทำเลยค่ะเพื่อนๆนะ เหมือนพี่เนี่ย แฟนให้ แฟนให้อั่งเปามาก็ซื้อมาไว้เนี่ย แล้วก็ลงมือทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะ เราก็เชื่อว่าเราจะเจอคน ยี่สิบ คนนี้นะคะ ที่อยากจะ เป็น dealer ไปด้วยกันนะ แล้วก็ ลงทุนขายสินค้าออนไลน์ไปด้วยกัน มี rate ให้ดูค่ะ เริ่มต้นเปิดบิลนะคะ ตั้งแต่สิบก้อนนะ หนึ่งพันห้าสิบบาท มีกำไรให้ให้ดูค่ะ เราไม่พอนะคะกำไรห้าร้อยบาทถ้าขายได้สิบก้อนนะคะ มี rate สามสิบก้อน ห้าสิบก้อน ร้อยก้อน พันก้อน หมื่นก้อน มี rate dealer หนึ่งหมื่นก้อนขึ้นไปค่ะ ลงทุนสี่แสนห้านะคะ ลงทุนสี่แสนห้าแล้วก็คุณเนี่ยสร้างตัวตนแบบนี้แล้วกระจายสินค้าค่ะ หาตัวแทนทำทุกวันทุกวัน ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เราไม่เอามาแบบว่าลงทุนแล้วสต็อกของแล้วไม่ทำนะคะ คือไม่เอาเลยค่ะ นะ คุณต้องคิดล่วงหน้าแล้วว่าเฮ้ยถ้าฉันจะทำแล้วมันจะต้องทำได้อย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วคุณค่อยมาทำค่ะ คุยกับตัวเองให้จบก่อนว่า ถ้าหากว่าวันนี้เราตัดสินใจที่จะขายสบู่ล้างหน้า มันจะทำให้เรารอดให้เรารวยเนี่ย เราจะทำนะ ค่อยมาทำนะคะ เพื่อนๆ เราไม่ต้องการเงินของใครค่ะ เราไม่ต้องการให้คุณมาลงทุน แล้วคุณไม่ทำเราไม่ต้องการค่ะ เราต้องการเฉพาะคนที่เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำหรือเอาความรู้เราไปใช้ หรือจะมาทำกับเราหรือไม่ทำเราก็ไม่ซีเรียสนะคะ เราระบุชัดเจนเลยว่า เราไม่ซีเรียสเพราะเราขายของออนไลน์มาเราก็เดินหน้าของคนเดียว เรายังไปถึงจุดนั้นได้เลยตอนนั้นค่ะนะ ตอนที่เราขาย Apple Detox อะเราเริ่มจากศูนย์ด้วยซ้ำเราไม่มีใครขายช่วยเราด้วยซ้ำแต่ทำไมเราไปถึงจุดนั้นได้ รอบนี้ก็เหมือนกันค่ะนะคะเราก็จะไปถึงฝันของเราให้ได้ค่ะ เพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆต้องเชียร์ตัวเองค่ะ เพื่อนๆต้องชมตัวเองค่ะนะไม่มีใครชมเราหรอก เวลาเราเข้าโรงเรียนสังเกตไหมเราเข้าห้อง ถือกระดาษคนละแผ่นเข้าเข้าโรงเรียน เวลาเข้าห้องโรงเรียนเนี่ย เวลาเข้าห้องคุณครูสอนเราก็ตั้งใจเรียน โอ้ใครเรียนไม่ได้ก็คือไม่ได้ ถ้าถ้าไม่ได้ก็คือ เดี๋ยวพี่นี่นะไม่ได้เรียนเก่งค่ะ แต่ตัวพี่เองอ่ะก็ถามเพื่อนเอาค่ะ เพื่อนอันนี้เขียนยังไงทำยังไงเขาก็สอน อ่ะ เขาก็สอนเรา นะคะ จริงๆแล้วเพื่อนทุกคนอ่ะ พี่นี่ก็มีเพื่อนเยอะนะเขาก็รักเราทุกคนแหละ แต่ว่าเราก็ไม่เคยแบบ ไม่ไม่เจอเฟซใครเลยไม่เคยไปแบบเออขอเขาเป็นเพื่อนหรือไม่เคยแบบไปร้องความช่วยเหลืออะไรจากใครหรอกนะเราต้องเอาตัวรอดเองนะ แต่ถ้าเราสมมติว่าเราขายของเชื่อไหมถ้าเราไปขอเขามาเป็นเพื่อนก็อาจจะอุดหนุนเราก็ได้อย่างเงี้ยนะเออเพื่อนๆจริงๆแล้วพี่ขายมาทุกคนแล้วนะขายให้พี่ป้านะอา แม่เอาไปขายให้น้าเอาไปขายช่วย หรือแม้กระทั่งคนในเฟซเนี่ยไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครจะซื้อเราหรอกแต่เราทำทำทุกวันเขาเห็นทำเราทำจริงทำจังอ่ะเขาเห็นเราเอาจริงอ่ะผลสุดท้ายเขาก็ทำกับเราอย่างเงี้ยค่ะนะพี่ก็เชื่อว่าอย่างนั้นแหละพี่จะไม่ล้มเลิกนะพี่จะทำให้จักรวาลเห็นว่าเราเอาจริงเว้ยเราจะไม่ล้มเลิกกับการทำแบรนด์ของตัวเองเด็ดขาดนะคะ ส่วนใครที่อยากทำจริงก็ทักมามาเอาไปลองใช้ก่อนค่ะคนละหนึ่งก้อนนะคะพี่ค่ะน้องขาเพื่อนๆนะคะร้อยร้อยห้าสิบห้าบาทค่าส่งห้าสิบบาทเปิดจองตั้งแต่วันนี้ค่ะส่งพร้อมกันนะคะสิ้นเดือนหน้านะคะ สิ้นเดือนมกราค่ะนะพี่ก็ขยันตั้งใจสร้างตัวตน คุณลองอธิษฐานเลยค่ะ ขอให้หาเงินมีทางหาเงินมาได้ แล้วหนูจะมาทำ หรือถ้าไม่มาทำกับพี่ก็ไปทำกับคนอื่น ลองดูค่ะ คุณอยากขายอะไรคุณลองไปลองทำดู สักหนึ่งเดือน พี่กล้าว่าคุณจะได้รายได้มากขึ้นนะคะ พี่ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาติดตาม แต่อย่ามาติดตามกันเฉยๆนะ มาทำธุรกิจไปด้วยกันค่ะ เรามารอดไวๆไปด้วยกันนะคะ มีคนสำเร็จทำเดือนเดียวแล้วรวยอ่ะ ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันค่ะ นะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย